ไม่อาผีชนกับนินมังกร ครับเป็นดำก็เป็นดำในจอทีวีครับนี่คือ
นะครับให้แจ้งกับทางสนามนะครับที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับวัวทางด้านฝั่งคอกวัวนะ
นินครับ ครับนินมังกรกับนินมังกรหรือว่าไอ้เป้ปืนกล ควันใจเจลาวันจังหวัดตากนะครับ
คอกวัวของสนามให้มาทางด้านประตูนะฮะประตูหน้านะครับ
ควันใจเจลาวันจังหวัดตากกับนินปืนกล
ရှေ့ တော့ တဲ့ဘေး ကနေပြီးကြည့်လို့မရပါဘူး။တကယ်လို့အဲ့ကောင်လက်တန်းမှာ
ต่อสอง
ไม่อาผีนะครับนี่คือไม่อาผีขายเทพมังกรจำเลี่ยมทองคำครับ
ว่าไงเฮียตี
ยอดแบนะครับ
กินวัวว่ายังไง ตัวสองตัวสอง
ตีกลองจัดชาติชาติดีครับนาเด่นเดี๋ยวนี้ ตีกลองจัดชาติวัวกันจนกันมาแล้วครับ
เริ่มคุ้นกับคลองแล้ว
นี่
ปล่อยวัวก็เริ่มคุ้นกับสนามไปแล้ว
ตัวสองตัวสอง ฮะ กี่ลองเนี่ยเออตัวสองนะ โอเค
ไอ้ดำก็มีปลายยอดไอ้ดำมีปลายยอดตรงไป ไอ้ดำตรงแมน ไอ้ดำมีปลายยอดปาดไปเลย ไอ้ดำเดินหน้ากับไอ้ข้าวจะตันอยู่ไม่อยู่ ไอ้ดำปลายยอดตรงไปเรื่อยไม่เกี่ยวไอ้ข้าวกระตานปลายยอดนี่ ไอ้ข้าวเดินเยอะเดินเยอะเดินทางพาไปแล้วพาแล้วพาแล้วนี่ ไอ้ดำก็โตต่อมา ตัวของเฮียยงนะครับเฮียยงตัวตียกแล้ว ผ่านไม่ผ่านอย่างเดียวดูครับ นี่ ตัวแดงกับวัฒนามครับ รูปหลังไม่เทียบเปรียบน้ำนัก น้ำนักก็ไม่น่าจะเทียบเปรียบนะครับ ไม่อาผีนะครับตัวแดงกับดำคือนินมังกร เรื่อยเป้ปืนกลครับ ว่ายดำนี้จนดีนะครับ นินมังกรกับนินมังกรเรื่อยเป้ปืนกลกับ จังหวัดตากนะครับจอดลาย ไอ้นินปลาไปนินมังกรปลาไปข้าวปลาเนาะ นี่ข้าวกระตุกหยอดใส่ ไอ้แดงเลยข้าวนะครับ ห้องขาย โคมังเทพมังกรกับเทพมังกร จ่ายศึกครั้งนี้ว่าศึกเทพมังกรกับสนามตากีเล็กตามเลี่ยมทองคำประเทศประมาณ นี่กดลูกนี้ด้วย กองเชียร์กองเชียร์กองเชียร์ นี่ไอ้ข้าวครับ คือไม่มี หมดไป ใครจะอยู่ใครจะไปจังหวะนี้ครับควายดำก็รู้สึกจะแข็งแกร่งทีเดียวครับ วันใจเจลาวันกับจังหวัดตากนะครับ ควายดำ เอ้ไอ้ข้าวกระแตง ดุนมานี่ปลายยอดนี่ไอ้ข้าวกระแตงไอ้ดำแทงไอ้ข้าวแทงข้าวแทงไปสองดอก ครับ สู้ซีนะครับในสังเวียน นี่ไอ้แดงตุกไปไอ้แดงแรงข้าวนะครับ ไม่อาผีนะครับ นี่รำไฟแข็งแกร่งกับไฟแดง ขายโกเทปมังกรนะครับกองอายงนี่ครับ กองไหนจะนั่ง แดงแดงไอ้แดงแดงข้าวเรื่องไม่อาพีจีอีนี่ครับ ไฟ ไฟนินมังกรกับก็จอมตลอดเหมือนกันครับ นี่แทงข้าไปไหม นินปืนก้นครับเรือนินมังกรกับก็ไม่กลัวนะครับ ไอ้ดำกดไป ข้าวคัดใจไม้คัดใจไม้ ลงเลยมาไล่นาทีเลยนะครับก็ยังไม่มีตัวใดจะดูไงครับ นี่ ไอ้ดำยังเดินหน้าเลย ไอ้ดำกระจกมาเรื่อยไอ้ข้าวนี่กระจายปลายยอดไปเรื่อย ข้าวเยี่ยมแล้วไอ้ข้าวเยี่ยมไอ้ข้าวเยี่ยม ก็พยายามที่จะใจปลายยอด ไอ้ข้าวใจก้อนแล้วแล้ว ยังยังไม่มีตัวใดถึงเล่นที่ ใครจะคิดว่าใคร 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 นี่ควายดำกระจายประโยชน์โต ไอ้ข้าวกระจายประโยชน์โตระวังปลาหมากับไทยเจนแค่กับคนนี้ กระเบ็ดปลาหมากับไทยยกทีม
အားပေးရမယ် ကျိုးကျိုး ကျိုးဆက်ဆက်ကျိုးဆက်နာမခွေလာနဲ့ကျိုးဆက်နာတော့
ไอ้ข้าวแจ้ง ควาย ตัวดำของผักเนื้อนะครับก็ที่ว่าทอดอดทนเดียว นี่ไอ้ดำกระแทงไอ้ข้าวกระปัดน้ำมา นี่ไอ้ข้าวกระปามาไม่อาปีนะครับตัวแดงกว่ามือ ไม่มีใครยอมกันนาทีนี้ไม่มีใครยอมกัน จนมาล่านาทีนะ
နော်ဟဲ့ကျိုးဆက်ပြီးအားပေးရမယ်
ไอ้ข้าวกระแทงมาขึ้นไอ้ดำกระเดินเข้าไป นี่ไอ้ข้าวพาไป นี่ไอ้ข้าวพาไป ข้าววัดไป ไม่กับไม่อาปีนะครับตัวแดงกับ เอ้แทงมา นี่ ลุนไป นี่ไอ้ข้าวมีปลายยอดไล่ไป โดนเต็มเต็มเลยควายดำ ปลายยอดนี่ป้าไปป้าไป ไอ้ข้าวได้จังหวะก็ไปยาวผ้ายาวแทงเน้นแทงนัก แทงเน้นแทงนัก ไอ้ดำกระโต นี่แทงแทง ไอ้ดำก็ไม่เล่นนี่ นี่ไอ้ข้าวกดไป ไอ้ข้าวแทงไอ้ดำรุ่นไปไอ้ข้าวแทง ไอ้ดำต้อยไอ้ข้าวต้อยไม้ต้อยแทงเดี๋ยวนี้ มันแถววัวกดลงไปข้างหลังกลายกลายเท้าท้ายวัวตายนะครับตัวข้าว ไอ้ตัวดำมันวัววัวเนื้อเหมือนกันครับผม แต่ตั้งชื่อเป็นวัวตาย กับนี้ธงโบกระบัดนะครับ เนี่ยสนามกีฬาชนโกถาชีเล็ก เข้ามานะครับ นี่สู้กันไม่มีใครต้อยใกล้กัน ไอ้ดำกดไป ข้าวต้อยไม้ครับ แทงไอ้ดำดักไอ้ข้าวก็โตมา ใจจังโอ้เกินครับ ไอ้ดำก็แข็งแรงเหลือเกิน ไทยหรือวะ ป่าหมาป่าหมาหรือไทยนักเดียวรู้ครับ แดงป่าหมานะครับเนี่ยมันแทงมายึด ส่วนดำเป็นวัวไทยนะครับ นี่ ไอ้แต่ข้างแล้ว ได้จังว่ามันการรุ่นมาแรงๆเหมือนกัน ก้าวการรุ่นมาแรงๆเหมือนกัน นี่ นี่แรงแทงมาดำกระโตไป เอ้ข้าวโตขึ้นมา เหนื่อยกับเหนื่อยตั้งกูแล้ว กดไปแรงกดไป กดไปแรงกดไป นี่ แทงกันหนัวเนี่ยหนึ่งนั่งนี่ครับ แทงตู้ก็จังอู้แทงเพชรก็จังอู้ นี่พักไปพาไปพาไปพาไป นี่ยังทนได้ครับ ไอ้ปืนขนจากแผลยังทนได้ ตากไม่ใช่ยังวัดแผลครับ ดันไป ตลอดตั้งคูครับ เอ้ไอ้ข้าวยังซับได้ แต่ควายนินนี้ก็จอมทรอดอีกแล้วครับ นินมังกรนะครับ นี่ นี่บ้าบ้า แข็งแรงครับแข็งแรง
ไปไปไปบอกเจ้าของปีโน่ด้วยนะครับคู่ที่สี่นะ
นี่ ไอ้ข้าวยังแทงไม่ยึดยังซับไม่ยึด ไม่มีใครเล่นใกล้กันไม่มีใครเล่นใกล้กัน ไอ้ไม่หาผีเรื่อยแดงนะครับเดี๋ยวมาแล้ว มันก็จนนานพอสมควรแล้ว ไม่มีใครเล่นใครกันไหนนี่ครับปลายยอดไอ้ข้าวก็โตมา นี่กัดไป ไอ้แดงพาไป นี่ควายแดงทำมันไม่หาผีนะครับควายแดง จากจังหวัดตากนะครับ ตัวดำกับสายมือ ควันใจเจลาวันนะครับควันใจเจลาวัน เอ ไอ้กะดักแทง แทงโตตลอด เต็มแรงแล้ว ไอ้แดงยังทุ่งไปเลยไอ้ดำก็โตกับปลายยอดว่ะ ไอ้แดงปักปลายยอดไปที่หน้าไอ้ดำ ยังรุ่นไปนะไอ้ ตันอยู่ไม่อยู่เหี่ยวแตกเหี่ยวแตกแล้วควายข้าวควายแดงกับควายข้าวควายไม่อาบี ควายดำนี่ก็จอมตลอดจริงๆครับ แทงแล้วตรงตรงแมนแมนควายดำยังไม่รู้สึกระทกระตานระเทือนครับ ไม่มีใครนี่ใครกันไม่มีไม่มีใครนี่ใครไอ้ข้าวกระโตมา ไม่อาบีใส่มือครับ นี่ไม่ผีอัดก็มา อัดก็มา เอ้ไอ้นินตันอยู่ไม่อยู่ยังตันอยู่กับ นี่ นี่ไอ้ข้าวป้าไป ไอ้ยอดอัดก็มา กูนี่ไป ไปแดงป้ามา เอ้ป้าไป ป้าไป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 นี่ใส่ไปเรื่อย วัดไป นาทีนี้ข้าวต้องใช้พลังงานหมานะครับ ไม่อาผีต้องใช้พลังงานหมา อ่านอยู่ไม่อยู่ เดี๋ยวมาเลยครับควายดำก็เดี๋ยวมา นี่ข้าวยังป้าไป ข้าวยังป้าไปข้าวป้าไปป้าไป ยังไม่เล่นกับควายนินยังไม่เล่นควายนินยังไม่เล่น ยังโตตอบได้ ไอ้ข้าวต้อยแล้ว แล้วแล้ว มัดแดงกับมัดแดง ไฟดำเนื้อกับไฟดำเนื้อ
ဟုတ်အဲကျွန်တော်တို့ပထမအချိန်မှာ
ย่อมกับไฟข้าวเนื้อครับ เม็ดแรงพึด
ကျွန်တော်ပြန်ပြမှာဖြစ်ပါတယ်နော်
เกียรตินะครับ
ပြန်ပြပါလေနော်
ไฟข้าวมันสู้เต็มทีแล้วครับ เกียรติไฟข้าวกันนะครับจ่ายกติกาว่าตายนะครับ
停好停好，停来停来。
แต่ไฟข้าวคงจะไม่เอาแล้วเนื้อเต็มที่กับมัดแรงพึด ครับไฟนินชนะครับไฟนินจากจังหวัดตากนะครับเจราวันเป็นควายชนะจังหวัดตากเป็นควายชนะ
အဲ့တော့အဲကျွန်တော်တို့မဲက
นินมังกรหรือว่าเปปืนขนครับนินมังกรหรือเปปืนขนควันใจเจราวันจังหวัดตากก็เป็นควายชนะนะครับ ใช้เวลานานเป็นชั่วโมงเดียว